และที่กำลังอยู่ระหว่างเดินทางเยือนประเทศไทยก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่สิบของมาเลเซีย นายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมค่ะ ซึ่งผู้ที่ทำงานเรื่องสันติภาพในพื้นที่ภาคใต้ก็จับตามองพร้อมกับเป็นความหวังอย่างมากนะคะว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียท่านนี้จะช่วยทำให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการพูดคุยสันติภาพเพราะว่าบทบาทของมาเลเซียก็คือมีฐานะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในกระบวนการพูดคุยด้วยนะคะ คุณติชิลาพุทธสารพันธ์พูดคุยกับนักวิชาการและคนทำงาน นักเคลื่อนไหวในพื้นที่ภาคใต้เพื่อสะท้อนความคาดหวังต่อการเดินทางมาเยือนของอันวาร์ อิบราฮิมค่ะ
แม้การเยือนไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีคนที่สิบของมาเลเซีย อันวาร์ อิบราฮิม จะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติปกติของประเทศสมาชิกอาเซียน แต่หัวข้อที่คาดว่าจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุย ระหว่างการพบปะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของไทย คาดว่าจะมีเรื่องของการเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติสุขรวมอยู่ด้วย หลังก่อนหน้านี้พลเอกตันสรีดาโต๊ะสรี ชุนกิปลีไซนัดอบีดิน ผู้อำนวยความสะดวกในการพูดคุยสันติสุขคนใหม่ของมาเลเซีย ได้เดินทางมาพบปะกับพลเอกวัลลภลักษณะหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทย เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ และได้กำหนดเวลาการพูดคุยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ โดยนักวิชาการวิทยาลัยอิสลามศึกษามองว่าแม้จะมีการเปลี่ยนตัวผู้อำนวยความสะดวกของมาเลเซียแต่ทีมทำงานในการพูดคุยก็มีความมั่นคงเชิงระบบ ทำให้ความเชื่อมั่นของคู่เจรจาพัฒนาขึ้น และผู้อำนวยความสะดวกก็ไม่ใช่หน้าใหม่ แต่มีความคุ้นเคยกับคนในกองทัพไทยอยู่แล้ว เพราะเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด จึงน่าจะเริ่มต้นได้ดี ขณะที่นายอันวาก็เคยทำงานภาคประชาสังคม และก็มีความเข้าใจบริบทปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ดีระดับหนึ่ง
ทุกครั้งที่มีการมีการเจรจาผมผมเชื่อว่าผมยังเชื่อว่ามีความหวังเพราะว่าถ้าเราไม่หวังกับสิ่งนี้เราก็ไม่รู้จะหวังกับสิ่งไหนเหมือนกันในเชิงที่ คือการเจรจานั่นแหละคือทางออกที่ดีที่สุดเป็นการลงทุนที่ ที่ผมว่าคุ้มค่าถึงแม้จะใช้เวลานานแต่นั่นเนี่ยเรื่องความเชื่อถือความเชื่อใจกันก็ต้องใช้เวลา
การพูดคุยสันติสุขระหว่างรัฐไทยและกลุ่ม บี ไอ เอ็น ที่กลับมาหารืออีกครั้งในปลายเดือนนี้ และการเยือนไทยของนายอันวา ทำให้ที่ปรึกษาเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพมองว่าอาจทำให้เห็นข้อตกลงหยุดยิงในเดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงในเดือนมีนาคมอีกครั้ง เช่นเดียวกับข้อเรียกร้องของคนไทยพุทธที่อยากเห็นการหยุดยิงในช่วงเข้าพรรษาเช่นกัน แต่โดยส่วนตัวอยากให้ทั้งสองฝ่ายพิจารณาข้อตกลงเรื่องความปลอดภัยของพลเรือนร่วมด้วย
ถ้าเรามาทำในเรื่องของ ความปลอดภัยของพลเรือนในพื้นที่ นะครับเราเราควรมาเรียกร้องความปลอดภัยของพลเรือนในพื้นที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วมันครอบคลุมได้ด้วย
<laughs> การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของมาเลเซีย และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทย โดยเฉพาะผู้นำประเทศที่จะส่งผลต่อการพูดคุยไม่มากก็น้อย ทำให้นายรักชาติเห็นว่าอยากให้ญัตติปัญหาความไม่สงบเป็นญัตติแรกๆที่ถูกนำเสนอ หรือพิจารณาในระบบรัฐสภาเพื่อหาทางออก อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบการชูนโยบายเกี่ยวกับการพูดคุยสันติสุขของแต่ละพรรคในการหาเสียง และปัจจัยอ่อนไหวที่ยังน่ากังวลต่อกระบวนการสันติภาพ คือความรับรู้ของกองกำลังในพื้นที่ที่ยังคงใช้ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นที่เข้มข้น ซึ่งอาจกระทบต่อบรรยากาศการพูดคุยสันติสุข ติชิลาพุทธสารพันธ์ Thai PBS รายงาน